ใจเย็น ใจเย็น มึงเอามาไปเลย ยกเลยมึงอ่ะ นายจัน ยกเลยน้อง ยกเลย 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 เตะ โอเตะ โอ้โห โอ้โห เหลี่ยมเก่า เหลี่ยมเก่า แก้ว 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 สุดยอดครับ แชมป์ครับ แชมป์
แชมป์ยกแก้ว
แชมป์ แชมป์ยกแก้ว
แชมป์ยกแก้ว
ยูทูบ ยูทูบ ติดตามได้ยูทูบนี่ เสียงหน่อย เสียงหน่อย อยู่ไส เสียงอยู่ไส เสียง เสียง เสียงอยู่ไส แม่นอฟ้า ไส สามล้อไปอุเทนเบิดละวะ มาแต่อยู่นี่ แม่นบ่ บอลเตะนะ บ่เตะ เตะดอก เตะคน
ใจเย็น ใจเย็น
สอด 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 สอด
เปิดได้เลย เออ
ไอ้บี้มีแค่ยอดนั่นแหละ
สาวบ้า ไอ้บี้ สาวบ้า สาวบ้า
บนนักซ้อมไอจีวะ บนนักซ้อมไอจีวะ ไอ้บี้ล่ะ
เขาลบกดดัน ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
โอเค
ใจเย็น ใจเย็น
เสือเลยกัน เสือเลย เสือเลย
มาเติมมายกแก้ว
แม่น มายกแก้ว ไอ้พวกกินได้เบียร์มันระเบิด
เปิดได้ เล่นได้ เปิดได้ เล่นได้ ใจเย็น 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 โอ้
กินหลายเบียร์หัน
มันเพียงว่าแล้วที่เจอแล้วยืนเต้นมันแย่งบอลเลยไอ้เต้น ซื้ออย่างเดียว จานซื้ออย่างเดียว
ซื้อบ่ได้แล้ว มาพระอาทิตย์แยงตาได้
บ่ซื้อ
มาถือแบบถือบ่เป็นวะ
ครับ เชิญ
ใจเลยเป็นคนดัง
เพราะว่าถ้ายืดไปมากกว่านี้ มันจะค่ำมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าอีกหลายรายการนะครับ
บอลนั้นบ่มีเตอร์ เข้าก็บ่มีเตอร์
ทำการแข่งขันกันอยู่นะครับ
ตันเด้อ
หลายๆ รายการเลย เยอะมาก
กีฬาสี่ญ้อ สี่ญ้อสัมพันธ์เด้อ อย่าสุไปลิ้น
นะครับ ลงมาวอร์มนะครับ ที่สนาม
กีฬาก็เจอ
ทั้งสองทีมครับ
สู้ได้ครับ เข้าบ่มีเตอร์
เชิญ เชิญ เชิญครับ
ได้ดิ
คือว่าแพ้เป็นกัปตัน สี่ญ้อสัมพันธ์ได้ คนจะลิ้นบอล แพ้ชนะเกมกีฬาไป ล่างเล่นเล่นบอล เติ้นก็เลยเติ้น เติ้นก็เลยเติ้นสร้างได้อยู่ล่างอะ พูดอยู่ล่าง ล่างนี่สร้างเลยกับประตูเด้อ แต่กัปตันนะมันแพ้เป็นกัปตัน
เพิ่นสิพากันเช็คดีๆ เด้อ
เตะกับหมออำ ผู้เลยบ่ไหวแล้วบอก
ผู้เช็คประกอบหาประกอบเขาสิแทงบอลให้ประกอบผู้เดียว
เอาคำหมอกอบอยู่ฝั่งเลย รถนั้นให้หมอเตะอยู่ฝั่งหั้น
ว่าอำกับบ่เตะถ้าเปลี่ยนกัน
สู้ได้ สู้ได้ บอลบ่มี
ว่ามันจะห้ามมันไปอยู่กับประกอบ
ทุกคนอะไร
ลงไปเบิ่งก่อน เข้าว่าลงไป เข้าไปกอบอยู่ฝั่งนั้น ไปสลับฝั่งไปเล่นไปฝั่ง
บ่ไหวแล้วบ่ได้
เข้าบอลจะปวดได้ เข้าบอล
ไป ไป ไปทุกคนนั่นแหละ พูดเลย สู้ๆ กัน
ไปทุกคนเลย เอ้ย ตู้มา
ชนะเด้อ ชนะเด้อ
ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับ มีปัญหาอะไรตรงไหน
อย่าไปตึง อย่าไปตึง
ไม่มีเนาะ เอา ถ้าไม่มี เชิญ ต่อไปเป็นการแข่งขันฟุตบอล รอบรองชนะเลิศคู่ที่ 2 ระหว่างทีมแก้วบ้านโป่งพบกับทีมท่าแต้ปุ่งแก บ้านพนอง คุณครูนนทวัฒน์ สุวรรณบุภา จากโรงเรียนบ้านแก้วบ้านโป่ง คุณครูกิติ แสงราช จากแก้วบ้านโป่งครับ
ท่าแต้ปุ่งแกกับดอนติ้ว ชาย แล้วก็ท่าแต้ปุ่งแก ดอนตู
ບໍ່ເອົາເລີຍ. ລູກນີ້ຕັດສິນແລ້ວນີ້ ແຕ່ວ່າເຂົາຍິງເຂົ້າຄືວ່າຈົບເລີຍ. ເປີ ຄວາມຫວັງຢູ່ທີ່ມຶງແລ້ວ.
ภาษาบ้านผมเขาบอกว่าอย่าถ่วง ครับ ครับ ออกสนามนะครับ อาจารย์ครับ เคลียร์ให้ละเอียดนะครับ ท่านผู้ชม
ถอย ถอย ถอยนะ
คนที่สอง
ເຮີ້ຍ ມຶງໄລຟ໌ສົດຕິຈານ ມຶງໄລຟ໌ສົດຕິ.
มีเสียงกระซิบบอกว่า เบอร์ 9 อยากกินข้าวเด้อ ลุง เบอร์ 9
ໝໍນີ້ຍິງສາຍ
คนที่ 4 จะยิงแล้ว
ສາຍເຂົາເດ້. ໄອ້ເບິ່ງບໍ່ໄດ້ໄປໄກຜູ້ໂລດ ມັນກໍເມື່ອຍບໍ່ ພີ່ແລ່ນມາຮອດອະ. ທາງລົດ.
ເອ ຄູ່ເລີຄູ່ນາວ
ຄູ່ຕໍ່ໄປ
ມີແຕ່ໄທບ້ານເຮົາ ເອົາເບຍ ບໍ່ເຂົ້າ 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 ບໍ່ເຂົ້າ. ສອງງານແລ້ວ ຢູ່ພູກະແຕກໍແພ້ຈຸດໂທດ.
ມາເລີຍ ກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າ ມາເດີ ກໍຊີດ
ບໍ່ປາກກະເຕຍຢູ່ບ້ານຄົມເດ້ ມາຂ້າມັນຫັ້ນ.
ມາກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າ ກິນ ກິນ ກິນມາອີ່ມ ບໍ່ເຕະໃຫ້ບ້ານທ່າເຮີ້ຍຕູ້ ໄປເຕະດອກດູຜູ້ນ້ອງເຂົາເບິ່ງຢູ່.
ເຂົາກໍຈະຮູ້ຈັກຫົນ
ໂອ້ຍ ໄອ້ຄົນມັນມີວັດສະດຸເຈົ້ານີ້.
ມາກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າ.
ໂອ້ ບອນເຮົາເລືອກເຂົ້າ.
ອໍ ບອນນັ້ນເຮົາໂອເຄເລີຍ ສຸດຍອດ.
ບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນ ເຂົາວ່າບໍ່ມີໂຊກ
ຂຶ້ນນຳໄດ້ໄວ ໂຕກິນນະ ໂຕບໍ່ຫຼິ້ນຈັກເທື່ອ ນັ້ນນະປະຕູຫັ້ນ.
ເຈົ້າອາຈານ
ກິນແລ້ວເຂົ້ານະ ບໍ່ເຂົ້າປະຕູ
ກິນຫຼາຍໆ ບໍ່ໝຸກໃຈຫັ້ນ ແບກເອົານ້ຳໜັກ
ບໍ່ໄດ້ ນັ້ນແຫຼະ ກໍໄປຟາວເທີດຫັ້ນແຫຼະ ທີ່ເຂົາເອົານຳມາຫັ້ນ. ອໍ ເດ້ງໃສ່ບອນກັນ ໂອ້ ປ້ອມເຂົ້າໄປເລີຍ.
ໂອ້ ຢ້ານເຫັນເຮົາຂະໜາດ
ຕົວນ້ອຍໆກໍເສີບຂ້າມເລີຍດຽວນີ້.
ໂອ້ຍ ມອດຍິງເຂົ້າເດ້ ທຳມະດາ ລູກແລກນີ້ມັນຍິງແລ້ວປອບເລີຍເນາະ.
ໂອ້ ນັ້ນແຫຼະ ສວຍ. ໂອ້ໂຫ.